เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีใครมาสนใจตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออายเอ้ยสิมาสู้แต่ก็โดนสิไปทาอายอยากไปไหวพ่อกับพี่แม่จะสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เจ้ามาควงแขนแนมเบิ่งหน้าเจ้าของปานบ่พักสมเป็นจากผู้บ่าวทางใดเขาสิเอาไปเป็นแฟนเขามาอุบเขามาอังเขามาสั่งกันแต่น้อตอนเจะของเป็นหยังคือผู้หา หน้าตาจังสีมีแฟนแล้วไปมีคนรู้ใจแล้วหรือยังไม่ได้มาหลอกมาลวงมาตัวให้อายสั่งดอกนะจากคนที่ยังมาเป็นตา
วันนี้ผมจะมาให้ดู ไอช่องปี ไอช่องเสียบเนี่ยครับสายสัญญาณของปี คือว่า ช่องสัญญาณของปีแต่ละช่องผมว่าเสียงมันไม่เหมือนกัน เสียงมันออกมันไม่เหมือนกัน อันนี้จริงหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะของเพื่อนๆมันจะเป็น เหมือนกันหรือเปล่า คือช่องสัญญาณของปี คนไหนที่จะเลือกต่อสัญญาณปีออกเข้า power หลายๆตัว เข้า power หลายๆตัวแล้วเอาปีตัวเดียว แต่เราเอาสายสัญญาณออกแค่ช่องเดียวแล้วไปแยกเป็นสองหัว สองหัวเข้าแอม อย่างตัวอย่างอย่างนี้นะ ผมเอาสัญญาณเนี่ย ออกตัวเดียว ออกช่องเดียว แต่ผมไปแยกเข้าปีเข้าแอมสองหัว คือว่าเราจะอยากได้แอมหลายๆตัวแต่ใช้ปีตัวเดียว ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะเป็นแบบกันไหม แบบเดียวกันกับของผมไหมคือว่า ช่องปีแต่ละช่องมันไม่เสียงมันออกไม่เหมือนกัน บางย่านมันไม่มี มันไม่ออก เนี่ยครับ ผมเลือกเอาช่องเดียว ออก แต่ผมเลือกเอาช่อง ไอ ช่อง R เลือกเอาช่อง R สัญญาณมันหายไปบางย่าน ของเพื่อนๆจะเป็นแบบผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าผมเลือกเอาช่อง L ช่อง L ย่านเสียงมันมาครบนะย่านเสียงกลางมันมาครบ คือว่าอยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะว่ามันจะเป็นแบบผมหรือเปล่า เนี่ยผมลองเสียบ ช่อง R เสียงกลางนะ เสียงกลาง rear กับ front เนี่ย ผมเลือกเอา ช่อง R แต่ก่อนผมเลือกเอาช่อง R มันบางย่านเสียง ไอเอฟเฟกพวกกลองทอมพวกอะไรอย่างเงี้ย จากที่ว่าเพลงที่ว่ามันมี กลับกลายว่าเสียงมันไม่มี ผมเสียบช่อง R แล้วมันไม่มี พวกเอฟเฟกต์กลองทอมที่มันตีคอ กับดนตรีอะฮะ พวกเพลงของเพลงช้าๆลูกทุ่งของไอ้ ต่ายอรทัยอย่างเงี้ย คนลองเอาไปเปิดแล้วลองมาจูนดู แล้วก็นั่งฟังฟังดีๆอ่ะ มันไม่มีนะครับช่อง R เนี่ย ย่านเสียงไอเอฟเฟกที่เขาตีกลองทอมคอปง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 อะไรประมาณนี้มันไม่ออก มันไม่ออก ช่อง R พอผมมาเปลี่ยนเอาเป็นช่อง L มันออกเฉย พวกเอฟเฟกต์พวกกลองทอมเอฟเฟกต์กลองทอมอะไรเงี้ยมันออก อันนี้ก็แปลกดี ผมแปลกใจว่าผมซื้อ เครื่องเสียงมาติดรถ ซื้อ power ซื้ออะไรปีมาแล้วทำไมสัญญาณออกมาไม่ครบ สัญญาณนั้นออกมาไม่ครบ บางลำโพงมีเสียงกลองทอม บางลำโพง มันไม่มี มันออกบางๆ แต่พอผมมาเสียบ ไอ้ช่อง L กลับกลายว่า มันมี เสียง ย่านเสียงอ่ะมันออกมาครบ อันนี้ มัน